สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพาเพลินนะครับ วันนี้ช่องเกษตรพาเพลินนะครับพามารับชมนะครับวิธีการทำเห็ดนะครับผมเป็นเห็ดฟาง และก็เห็ดต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เจ้าของฟาร์มนะครับชื่อฟาร์มว่า อำพรบ้านเห็ดนะครับที่นี่ตั้งอยู่ มาบไผ่นะครับ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ติดตามได้เลยครับในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เจ้าของฟาร์มนะครับ นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ สวนพี่อำพรฟาร์มพี่อำพรนะครับฟาร์มเห็ด ที่บ้านบึงนะครับผมเดี๋ยวมาพูดคุยนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อ อันนี้เป็นฟาร์มบ้านเห็ดอำพรบ้านเห็ดค่ะ
ครับผม
จะทำเห็ดขอนเป็นส่วนใหญ่
นะครับ
ค่ะ
เห็ดขอนนะครับ
ค่ะ
แล้วที่นี่ทำทำ ประมาณกี่ชนิดครับคุณพี่ เรียกคุณแม่ดีกว่าเรียกครับ
ถ้า แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
คุณแม่ดีกว่าครับ
ถ้าลูกค้าสั่งเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ทำให้ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะทำยื่นพื้นอยู่ที่เห็ดขอนค่ะ
ครับ อืมนะครับผม เดี๋ยวพามารับชมหน่อยนะครับ นี่นะครับกำลัง อันนี้ทำบรรจุใช่ไหมครับพี่เออคุณแม่
ค่ะอันนี้เป็นบรรจุเป็นก้อนเห็ดค่ะ
อืมทำการบรรจุก้อนเห็ดนะครับ วันหนึ่ง ประมาณกี่ก้อนครับ
ก็คนตอกเขาจะตอกอยู่ที่ประมาณวันหนึ่งเกือบพันหนึ่งถึงพันฝ่านะคะ
โอ้
คนนี้จะได้พันฝ่าก้อนเลยต่อหนึ่งวัน
ครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ วิธีการทำนะครับผม นี่เลยนะครับ อื้อหือเร็วมากครับ โอ้โห ไม่ถึง สิบ สิบวิ <laughs> เร็วจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ผมมาถามถึงอ่าในหนึ่งก้อนนะครับคุณแม่ หนึ่งก้อนเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งก้อนเนี้ยครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ กว่าจะมาเป็นก้อนเห็ดอย่างนี้ครับ
อ๋อ ก็จะมี
ครับผม
มีขี้เลื่อยนะคะ ประมาณร้อยกิโล
นะครับ
ที่ทำอ่ะร้อยกิโลแล้วจะมีผสมลำห้ากิโล
ครับ
แล้วก็จะมีอาหารมี พวกฮอร์โมนผสมกับน้ำ
ครับผม
ก็มาผสมกันแล้วก็ถึงจะมาบรรจุเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ
เป็นก้อนอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ ก็ หลายขั้นตอนเหมือนกันครับ
หลายขั้นตอน
<laughs>
แล้วทำออกมาแล้วทำก้อนออกมาแล้วงี้ก็ต้องเอามาใส่เตานึ่ง
ครับผม อือหืออันนี้คือเตาเตานึ่งใช่ไหมครับนี่เตานึ่ง
ค่ะเตานึ่งนึ่งอีกประมาณหกชั่วโมง
โอ้โห หกชั่วโมงเลยนะครับพี่ๆทุกท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้หก
หกชั่วโมงค่ะ
หกชั่วโมงนะครับ
ค่ะแล้วก็เอาออกมาแล้วอย่างน้อยต้องสิบชั่วโมงขึ้นไปถึงจะหยอดเชื้อได้
หกชั่วโมง ก็บวกลบบวกอีกสี่ชั่วโมง
สิบอันนั้นอันนั้นหกชั่วโมงแล้วเอาออกมาพักไว้อีกอย่างน้อยสิบชั่วโมง
โอ้โห สิบชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ
แล้วถึงจะมาหยอดเชื้อตัวนี้
อ๋อ
ไอ้ไอ้หนูหยิบเชื้อให้เขาดูส่งกล้องให้เขาดูแล้วก็จะเอาเชื้อตัวนี้
อันนี้เป็นหัวเชื้อ อ๋อ นะครับ
แล้วก็หยอด
อันนี้เป็นเชื้อ เชื้อเห็ดที่เรา
อันนี้เชื้อเห็ดขอนที่เราใช้หยอด
อ๋อ อันนี้เห็ดขอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม นะครับพี่ๆ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดนะครับผม แล้วอุณหภูมิที่ที่ใช้ในการอบนะครับ
ต้องถึงร้อยองศา
ตอนนี้หนึ่งร้อยองศา
ค่ะ
โอ้ใช้ความร้อนค่อนข้าง เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ร้อยองศาเลย
ใช้ ร้อยองศา สี่สี่ชั่วโมง
อบหก สี่ชั่วโมง อืม ครับ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งก้อนเห็ด หนึ่ง หนึ่งก้อน
คือทำทำแต่ละครั้งที่ผสมอันเนี้ย
ครับ
อย่างอย่างอย่างตัวที่ผสมอ่ะ
ครับ
จะใส่ขี้เลื่อยได้ร้อยกิโล
ครับผม
แล้วก็ลำห้าโล
อ๋อ ก็คือกองนี้ก็คือผสมไว้แล้วใช่ไหมครับ
ผสมแล้วค่ะ อันนี้อันนี้ผสมไปแล้ว สามารถบรรจุใส่ถุงได้เลย
หนึ่งก้อนก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับผมหนึ่งก้อน
ค่ะหนึ่งก้อนประมาณเกือบเกือบโลอ่ะ
ประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับ แล้วถ้าถ้าเกิดว่าอ่าพี่ๆที่อยากเอาไปปลูกอะครับที่ที่บ้านนะครับต้อง ต้องดูแลยังไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้ทาง
ครับผม
ทางฟาร์มเราจะบ่มไว้ให้
อ่า
บ่มไว้ให้ประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วก็ให้ลูกค้ามารับไปก็สองเดือนก็จะเปิดเก็บดอกได้เลย
ครับผม แล้วพาพาไปชมหน่อยครับเป็นยังไงครับก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ อ่านะครับอันนี้เดินมาชมนะครับผมด้านในโอ้โรงเรือนเยอะเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
กี่โรงครับตรงนี้สามสี่
ทั้งหมดทั้งหมดที่มีเปิดดอกจะมีอยู่เจ็ดโรงเรือน
อืมเจ็ดโรงเรือนนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ทำมานานหรือยังครับอันเนี้ย
ก็สิบกว่าปีกับยี่สิบปีอ่ะ
โอ้โห นานมากๆเลยนะครับพี่ๆก็เป็นว่าถือเป็นว่าอาอาชีพ
มันเป็นอาชีพแบบครอบครัวน่ะทำแล้วก็
ครับผม
จ้าง ชาวบ้านแถวข้างๆบ้านเนี่ยให้เขามาช่วยมั่งเพราะว่าถ้าทำคนเดียวมันก็ไม่ไหว
อื ม ก็การเป็นการกระจายรายได้ไปเนอะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็จะมารับมารับจ้างเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะทำแล้วหยอดเชื้อแล้ว เราจะเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้คือบ่มไว้
อ๋อ นะครับ
ต้องบ่มไว้ให้สองเดือนถึงจะเปิดดอกได้
อันนี้ก็คือชุดนี้สองเดือนถึงจะเปิดดอก
ค่ะ ค่ะ อย่างทำวันนี้วันนี้สมมติวันนี้วันที่อะไรวันนี้ยี่สิบสองก็ไปเปิดยี่สิบสองเดือนนะอีกสองเดือนข้างหน้า
ครับ โอ้ต้องต้องสองเดือนเป๊ะเลยใช่ไหมครับหรือโอ้โห
กรกฎาสิงหา ค่ะ เกือบเกือบอ่ะบางทีก็ถ้ามันบางทีมันจะกระทุ้งออกเร็ว
ครับ
แล้วก็จะเปิดก่อนสักประมาณห้าวันสิบวัน
อ๋อ
ได้ประมาณนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าเปิดช้าเกินไป
ครับผมแนะนำหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
มันก็จะออกออกมาเร็วอ่ะ
ออกช้า
มันจะมันจะดันฝาหลุดออกมาเลย
โอ้โห
<laughs> มันจะ
ก็คือเชื้อเชื้อด้านในพร้อมที่จะออกมาแล้วอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะใช่เขาพร้อมจะออกดอกแล้วอ่ะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยคือเอามาเลี้ยงไว้เงี้ยเราจะบ่มประมาณถ้าถ้าลูกค้าสั่งก็
ครับ
เหลืออีกประมาณสิบวันก็สั่งให้เขามาเอาออกไปเลย
ครับผม อย่างนี้มีมีออเดอร์ทุกวันไหมครับคุณแม่
ถ้าดอกอ่ะมีทุกวันค่ะแต่ถ้าก้อนกันแล้วแต่ว่าเราทำแล้วก็ลูกค้าก็จะสั่งตอนไหน
ครับ
ถ้าลูกค้าสั่งมาเราก็พร้อมทำไว้ให้เลย แต่ถ้าดอกเราจะมีเก็บขายทุกวัน
อ๋อดอกก็คือเก็บดอกจะเป็นอีกอีกโรงหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
โหเดี๋ยวพามาเดี๋ยวชมตัวที่ อ่าเป็นการพักพักพักเชื้อก่อนนะครับอันนี้พักเชื้อ
ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนเขาเรียกว่าบ่มก้อนค่ะบ่มก้อนให้ให้เชื้อมันเดินให้ก้อนขาว
บ่มก้อน นะครับ อืมนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ขาวนะครับ
ยังค่ะอันนี้เพิ่งหยอดเชื้อ
นี่เพิ่งหยอดเชื้อนะครับโอ้เยอะเลยนะครับผมพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพาเพลินนะครับเรามา มาดูวิธีการทำเห็ดนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากทำเป็นอาชีพหรือว่าอาชีพเสริมนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คุณคุณแม่ชื่ออะไรครับผมเอาใหม่
ชื่ออำพรค่ะ
อ่า คุณแม่อำพรนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับเผื่อพี่ๆ
ศูนย์เก้าสองค่ะหกสองหนึ่ง
ครับผม ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับผมท่านใดที่สนใจนะครับลองโทรมาสอบถามดูนะครับ นะครับคุณแม่ให้คำปรึกษาได้
ได้ค่ะ
ทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องเห็ดนะ <laughs> ยกเว้นเรื่องตังค์
<laughs> ยกเว้นเรื่องเงินค่ะ <laughs> แต่ถ้ามาซื้อก้อนพร้อมพร้อมขายอ่ะพอได้เงิน
<laughs> นะครับนะครับไปเราไปชมโรงเรือนต่อไปครับ
อันนี้จะเป็นที่เราเอามาเปิดดอกแล้วอันนี้ตัดไปแล้ว
ครับ
ตอนเช้า ตัดอันนี้อันนี้คอยที่ดอกสองกำลังจะออก
ครับผม
เพราะว่าดอกแรกตัดหมดแล้ว ดอกแรกเขาจะออกเยอะมากถ้าดอกสองอันนี้เขาจะเริ่มละจะเริ่มทยอยออกไปเรื่อย
อืม อันนี้ก็คือดอกสอง
ๆอันนี้ชุดสองแล้วค่ะหน้าสองแล้วเขาเรียกเห็ดหน้าสองอ่ะ
ครับ
จะออกเรื่อยๆมีมีตัดทุกวันอ่ะมีมีขายทุกวัน
นะครับผม การดูแล ยากไหมครับยากไหม
ดูแลไม่ยากค่ะไม่ยากไม่ยากแล้วก็รดน้ำวันหนึ่งสามครั้งสี่ครั้งค่ะ รดน้ำแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
เดี๋ยวพอตอนเที่ยงเราตัดเราก็จะรดน้ำเข้าอีก
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอเราเว้นไปพอตอนบ่ายเราก็ต้องมาลดไว้
ครับ
แล้วก็พอดอกแห้งตอนเย็นเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งวันหนึ่งตัดสี่ครั้งค่ะ
โอ้โหสี่ครั้งเลย นะครับ
วันหนึ่งต้องตัดสี่ครั้งทำไมงั้นเขาจะบานเนี่ยอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยเขาพร้อมตัดแล้วเนี่ย
ครับผม นะครับ
คือดอกอย่างเงี้ย
อืมนะครับ
เขาจะพร้อมตัดแล้วถ้าอย่างนี้เขายังเล็กไป
นี่นะครับผม พี่ๆนะครับอันนี้ก็คือพร้อมตัดนะครับคุณแม่บอกนะครับ
ค่ะ
ไซส์นี้เลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนั้นยังเล็กไปต้องตัดตอนเย็น
ยังเล็กไป ตอนเย็นนะครับรออีกสักสี่ชั่วโมง
ค่ะเนี่ย
นะครับสามสี่ชั่วโมง
แต่อย่างเงี้ยเขาพร้อมตัดแล้วเนี่ยตอนเที่ยงต้องตัดออกแล้วแบบเนี้ยเขาโตแล้ว
ถ้าเกิดว่าตัดช้ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
ถ้าตัดช้า
ครับ
เขาจะบาน นะอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็จะบานไปนิดนึงแล้วเพราะบางทีเช้าอาจจะตัดลงไว้
ครับ
ถ้าตัดเขาจะอยู่ประมาณขนาดนี้เขาจะกำลังสวย
อ๋อ นะครับ
ถ้าเล็กไปเขาก็เหมือนมันเล็กไปอ่ะ แต่อย่างเงี้ยตัดได้หมดเลย
อันนี้เห็ดอะไรนะแม่
อันนี้เห็ดขอนค่ะ
อันนี้เห็ดขอนนะครับพี่ๆ
ค่ะเห็ดขอน
เห็ดขอน
เพราะที่นี่ส่วนใหญ่โรงเรือนของเรา จะพร้อมกับที่เห็ดขอนเพราะโรงเรือนเราร้อน
ครับ
ถ้าเป็นโรงเรือนของนางฟ้าภูฐานก็จะให้เย็นกว่านี้นิดนึง
อ๋อที่นี่มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ไม่อันนี้ไม่มีค่ะเพราะว่าโรงเรือนของเราครั้งแรกเลยเราทำเห็ดฟาง
อ๋อเห็ดฟาง
ครั้งแรกเลยทำเห็ดฟางแล้วทีนี้พอโรงเรือนมันเก่าแล้วใช่ไหมผ้าผ้ามันจะมีรูเนี่ย
นะครับ ครับ
เหมือนกับว่าพอเราอบแล้วไอมันออก
อืม นะครับผม
พอไอออกปุ๊บ ผลผลิตของเรามันเหมือนได้น้อย
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาทำตัวนี้
อืม
พอทำตัวนี้โรงเรือนเขาอยู่ได้ ถ่ายเทอากาศเอามั่ง
ครับผม คุณแม่ก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยอายุ ที่เก็บเกี่ยวอะประมาณกี่เดือนครับ
ห้าเดือนขึ้นไป
โอ้ถือว่านานเลยนะครับ
นานค่ะ
นี่นะครับพี่ๆห้าเดือนนะครับ
ต้องเอาอัน
หนึ่งก้อนนะครับ
เอาอันดอก
ครับ อืมนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ห้าเดือนนะครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องวันนี้ต้องติดไม้ติดมือกลับไปทำกับข้าว
จะอยู่ได้ห้าเดือน <laughs> ได้
ที่บ้านบ้างแล้วครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเก็บไว้แล้วในตู้เย็น
<laughs> นะครับผม <laughs> เออนะครับ พูดถึงไป ที่ไหนก็ต้องติดไม้ติดมือนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับช่องเกษตรพาเพลินนะครับ <laughs> แล้วอย่างนี้จำหน่ายก้อนละกี่บาทครับคุณแม่
แปดบาทค่ะ
ถือว่าไม่แพงนะครับ
ไม่
แปดบาท
ปกติที่อื่นเขาเขาขายขึ้นราคาแล้วเพราะตอนเนี้ย ไอไอ ของที่เราเอามาทำอ่ะมันขึ้น
ครับ
ที่เลื่อยขึ้นอะไรอะไรเชื้อขึ้นขึ้นหมดทุกอย่างอ่ะแต่
ครับผม
ของเรามันขึ้นยากเพราะว่ามันเป็นแบบ เหมือนกับว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
เออนะครับผมเอื้อเฟื้อต่อกันครับผม
อ่าเพราะว่าคนที่เขาซื้อเราไปเขาก็ต้องอยู่ได้ทำแล้วว่าเขาต้องให้ให้เหลือให้พอมี อย่างเราขายเราจะขายเอาแต่เงินแล้วเขาไปทำแล้วขาดทุนเราก็ต้องเห็นใจเขา
ครับผม
อ่าต้องเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
แนวคิดจากคุณแม่อำพรนะครับเจ้าของบ้านเห็ดนะครับนี่ครับพี่ๆที่สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวให้คุณแม่พาเดินชม
ค่ะ
ด้านในหน่อยครับ
อันนี้อันนี้เนี่ยหน้าสองตัดไปแล้วหน้าแรกเขาออกไปแล้วอันนี้จะเป็นหน้าสองหมดเลยเนี่ยที่เขากำลังออกเนี่ย จะเป็นหน้าสอง
อุ้ยกำลังดันดันออกมาเยอะเลยนะครับแม่ดูนะครับเนี่ยพี่
ค่ะ เขากำลังออกอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหน้าสอง
เห็ดหน้าสองนะครับ
ค่ะ พอหน้าแรกตัดหมดแล้วหน้าแรกเขาจะดอกใหญ่ เพราะว่าเราจะทำเป็นเชื้อดอกใหญ่
ครับผม แต่อันนี้อันนี้หน้าสองนี้ไซส์นี้ถือว่าไม่ใหญ่ใช่ไหมครับถ้าเทียบกับหน้าแรก
เล็กค่ะ
เล็กใช่ไหมครับ <laughs>
หน้าใหญ่ หน้าแรกออกมาจะประมาณนิ้วโป้งมือค่ะ
โอ้โห
แต่พูดถึงดอกใหญ่
ครับ
ขายได้ราคาน้อยกว่าดอกเล็กนะ
เพราะอะไรครับแม่
คนเขาจะนิยมกินดอกเล็กมากกว่า
โอ้นะครับพี่พี่
ดอกใหญ่ก็จะได้ถูกหน่อยหน้าแรกอ่ะเราอาศัยปริมาณน้ำหนัก น้ำหนักเยอะแต่เราได้น้อยแต่พอหน้าสองปุ๊บราคาจะปกติละโลแปดสิบบาท
อืม ครับ อันนี้ก็คือกิโลละแปดสิบ
ค่ะ เราตัดขายจะส่งตลาดนะโลละแปดสิบแต่ถ้าคนที่ไปซื้อตลาดต้องร้อยฝาแน่
ใช่ใช่ครับผมเนาะก็ก็ต้องแม่ค้าก็ต้องเอากำไรนิดนึงนะครับถึงถึงจะอยู่ได้นะครับ
ๆใช่อันนี้อันนี้อันนี้เขายังไม่ค่อยออกเพราะอันนี้เปิดทีหลัง
ครับ
หน้าสองยังยังมีน้อยฝ่าฝั่งนู้น
อืม
อันนี้เพราะว่าเปิดทีเดียวเยอะตัดไม่ไหว ต้องค่อยๆเปิดค่อยๆทำไป
คุณแม่ทั้งหมดในโรงเนี้ยประมาณกี่พันก้อนครับเนี่ย
ประมาณหมื่นหนึ่ง
โห หมื่นก้อนเลยเหรอครับเนี่ย
หมื่นก้อน
หมื่นก้อนคูณแปด แปดหมื่นบาท
ค่ะ
โอ้โห นะครับผม <laughs> ในโรงนี้นะครับ
ก็อยู่อันนี้โรงนึงก็จะใส่ได้เต็มที่เลยเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับผม
ถ้ามี ถ้าเนี่ยอันนี้ไม่เต็มเพราะว่าลูกค้ามาแบ่งไปก่อนพันหนึ่งก็โรงนี้ก็จะเหลือประมาณอยู่เก้าพันก้อน
เก้าพันก้อนนะครับ
ค่ะเพราะลูกค้าเขาจะเนี่ยมันมันไม่เต็มฮะ
ครับ
ลูกค้าเขามาแล้วเขาไม่ได้เราก็เห็นใจเขาเขามาไกลอ่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไปพันหนึ่ง
อืม <laughs>
<laughs> เขามาแล้วอ่ะเสียเวลาเขา ทำอาชีพนี้ดีค่ะเราเป็นนายของตัวเราเองแล้วก็งานอยู่กับบ้าน
อืม
ได้เวลาเราก็ลงมาตัดเสร็จงานเราก็ขึ้นไปพัก <laughs> มันมันสบายอ่ะ
<laughs> ครับ
ได้เวลาได้เวลาตัดเราก็ลงมาได้เวลารดน้ำเราก็ลงมา
ก็เป็นอาชีพอิสระอีกอาชีพหนึ่งเนาะ
มันเป็นอาชีพอิสระ
นะครับ
ไม่มีใครมาบังคับเรา
งานเกษตร
แล้วก็ได้เงินทุกวันเงินตายตัว จะอยู่ที่เราขยันหรือขี้เกียจ
<laughs> นะ อืมจริงๆครับ
เราทำเยอะเราก็ได้เยอะ
ใช่ใช่อันนี้แนวคิดนะครับผม
อย่างเนี้ยวันหนึ่งได้ประมาณต้องสองพันกว่าบาทขึ้นไปทุกวันต่อหนึ่งวัน
วันหนึ่ง โอ้โหนะครับเลี้ยง
ถ้าช่วงออกเยอะๆหน้าแรกเนี่ย
ครับผม
วันหนึ่งถึงสามพันสี่พันยังมีเลย
อันนี้เหรอครับ
ค่ะ แต่ถ้าช่วงที่เขาจะหมดแล้วที่น้อยๆก็อาจจะเหลือแค่วันหนึ่งพันกว่าบาท
อ๋อ
ค่ะแต่เรามันจะเอาแน่นอนไม่ได้แต่ถ้าใหม่ๆเขาจะได้เยอะอยู่
นะครับ ครับแต่มีรายได้แน่นอน
แน่นอนค่ะเดือนนึงไงอย่างน้อยๆหกเจ็ดหมื่นหนีไม่พ้น
ครับผม โอ้โห
<laughs>
อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยนอกเรื่องที่นิดนึงครับ
อันนี้น้ำก็เอาไว้ใช้ในการทำเพาะเห็ดเนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่หลายๆท่านจะทำ
ค่ะ ใช่
อ่านะครับผม
เพราะว่าถ้าใช้ประปาเราก็เหมือนต้องเปลืองสิ้นเปลืองไปเยอะอะ
ครับแม่
เพราะอันนี้พอเรามีน้ำสระของเราเองเราก็สบาย
น่าครับผมพี่ๆที่ที่คิดจะทำนะครับผมก็มีน้ำก็ดีเหมือนกันนะครับคุณแม่บอก เพราะว่าก็จะได้ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุน
ในการทำนะครับในการทำ ก็คือใช้น้ำประปาก็ก็เปลืองเนอะ
ใช่ใช้น้ำประปามันเหมือนก็เหมือนกับเราก็ต้องเสียทุนเพิ่มไปอีกอ่ะ
หลาย ครับผม
อันนี้เรามีน้ำอย่างนี้มันก็สบายสบาย
ครับ อืม ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับบ่อเนี้ย
<laughs> ไล่ขึ้น <laughs> หลายสิบปีแล้วไม่เคยแห้งเลย
ใช้ทั้งทั้งปีไม่หมด
อันนี้ไล่ครึ่งอ่ะ
<laughs> ครับโหขุดไล่ครึ่งเลยนะครับ
เขาพ่อแม่เขาขุดไว้แต่เดิมแต่เดิม
ครับ เชื้อเห็ดที่เราทิ้งเนี่ยครับเยอะขนาดเนี้ยเราสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างครับเนี่ย
อ๋อเราแปลงทำเป็นปุ๋ยได้ค่ะ ทำเป็นปุ๋ยที่เราไว้ใส่ต้นไม้ใส่ใส่อะไรได้เพราะเขาต้องเอาไปผสมอะไร
ครับ
อี เอ็ม อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปใส่โคนต้นไม้ก็งามนะ
งามนะครับสังเกตดูต้นกล้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ เพราะใส่เพราะใส่ต้นไม้นะเขาก็จะงามเพราะว่าในในในเนี้ยมันจะมีขี้เลื่อยมีปุ๋ยมีอะไรที่เวลาที่เราทำก้อนอ่ะเขาก็ยังหลงเหลืออยู่
สังเกตดูต้น ครับ อ
แล้วเขาก็สามารถอุ้มน้ำไว้ได้นาน
ืม ครับครับ
ต้นไม้เขาก็จะงาม
อืมก็คือต้องใช้ อี เอ็ม ในการย่อยสลาย
ค่ะ แล้วก็เอาไปทำบางคนเขาก็มีนะทำขายใส่ถุงขายเจ็ดถุงร้อยอะไรเงี้ยเขาก็มีอยู่
โอ้โห
แต่ของเราอะเราก็
นะครับ
มีที่ทิ้งเราไม่มีเวลาที่จะทำตรงนั้นเราก็ปล่อยตามเลย
<laughs> แล้วถ้ามีมีพี่ๆที่ที่อยากได้อะครับ คุณแม่ขายไหมอันเนี้ยถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ๋อไม่ขายค่ะให้ฟรี
ไอฟรีนะครับผม
<laughs>
<laughs> ผมว่าผมจะมาเอาคนแรกเลยนะเนี่ยพี่ๆช่องเกษตรพาเพลิน
เพราะเวลาที่ก้อนที่จะทิ้งมีค่ะก้อนเก่ามี
<laughs> อืมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูก้อนเก่าก่อนนะครับ
เนี่ยต้องทำหลายวันกว่าจะเต็มแล้วอะ ทำทีหนึ่งก็หมื่นกว่าก้อนหมื่นกว่าก้อน
ครับ
เนี่ยมันอย่างอันเนี้ยเดือนหน้าเนี่ยเราจะทิ้งแล้วเพราะว่าหกเดือนละ เอาไว้มันก็คือไม่คุ้มทุนละ
ครับเอาอันนี้ก็คือเชื้อเห็ด
เก็บ ค่ะก่อน
หกหก
หกเดือนแล้วเนี่ย
หกเดือนนะครับ
แต่เขาก็ยังออกอยู่นะเห็นไหม
ครับผม
เขาก็ยังออกอยู่แต่ว่าเอาไว้คือเราไม่คุ้มแล้วอ่ะ
อื
ก่อนเน่าขนาดนี้เขายังออก
ม ครับ
แต่เราอย่างเงี้ยลูกค้าชอบนะดอกเล็ก
อืมทำใส่ต้มยำนะครับเนี่ย
คนที่ คนที่ขายตลาดนัดจะชอบมากเลยดอกเล็ก
นะครับผม
อย่างเงี้ยอย่างนี้เดือนหน้าเราจะจะทิ้งแล้วแล้วก็เราทำใหม่
ครับก็คือเลาะเลาะออกทั้งทั้งชุดเลย
โละออกหมดเลยล้างทำความสะอาดเลย
อ๋อ
แล้วก็ทำใหม่เข้ามาเรียงเหมือนอันนู้นอันที่เห็นน่ะ
นะครับ หกเดือน
ก่อนขนาดแล้วอันนี้
นะครับผมและสังเกตดูจะมีผิวดำๆแล้วเนาะ
ค่ะก้อนเขาดำแล้ว
ก่อนเขาดำแล้ว
เขาหมดหมดเชื้อแล้วก้อนไม่ขาวแล้วเชื้อดำ
นะครับเชื้อดำแล้ว นะครับก็จะเอาไปทิ้งนะครับผม
เนี่ยอันนี้ค่ะอันนี้จะเอาไปทิ้ง
ครับ
ก่อนอันที่ไปดูเมื่อกี้
ครับ
อันนี้จะเป็น
อันนี้หน้าสอง
หน้าสามแล้วคอยหน้าสามออกแล้วเขาก็จะออกเขาเรื่อยๆเขาจะผัดกันออก
หน้าสาม ครับ
ก่อนนี้ออกก่อนนี้หยุดอะไรเงี้ยเขาก็จะผัดกัน
ต้องการเรียงเนี่ยครับถามถึงการเรียงด้วยหน่อยครับ ต้องกำหนดไหมครับว่าต้องสูงเท่าไหร่กี่ชั้นหรือว่า
อ๋อแล้วแต่เราค่ะ
แล้วแต่พื้นที่นะครับ
ค่ะแล้วแต่พื้นที่
ทำตามความเหมาะสม
สิบสี่แถวสิบห้าแถวได้สิบสามแถวได้แล้วแต่เรา
ครับ
ก็มันก้อนบางทีมันไม่มีที่ไปก็อัดสูงๆเลยอะ
<laughs> นะครับผมก็อยู่ที่พื้นที่นะครับพี่ๆพื้นที่น้อยก็ทำได้นะครับเนี่ยอย่างโรงเรือนโรงเรือนอันนี้
อันนี้ทำโรงเรือนง่ายๆ
กว้าง
ใช้กระเบื้องพิงพิงเอาอิฐมาเรียงข้างล่างก็ทำได้แล้วมันไม่ได้ใช้อุปกรณ์เยอะ
ครับ นะครับ นะครับผมเนี่ยใช้อิฐนะครับในการเรียง
เนี่ย
เพื่อทำอันนี้ก็คือยกยกให้สูงจากพื้นนะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับผม
เราเอาไว้เรียงแถวนึงเนี่ยแล้วก็ข้างหลังพิงก็ใช้เป็นกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องที่ล้าวๆที่เราก็ไปหาซื้อกระเบื้องที่ล้าวที่อะไรที่ร้านอะไรเงี้ยก็มาเรียง เอาทำไม้พิงพิงมันก็เรียงได้แล้ว
อืมนะครับ ครับผม
ข้างหลังก็จะเป็นกระเบื้อง
นี่ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับ
เออ
ที่จะทำโรงเรือนนะครับพี่ๆ
ประหยัดประหยัดต้นทุน
ใช่ครับผมประหยัดต้นทุนนะครับคุณแม่บอก นี่เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเอาไปเป็นไอเดียนะครับ ทำได้นะครับผม แม่โรงเรือนนี่กว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้รู้สึกจะ แปดคูณสิบเอ็ดว่าไม่รู้
แปดคูณสิบเอ็ด
ประมาณประมาณแล้วแต่เราแล้วแต่เนื้อที่อ่ะ
ครับผม
นี่อันนี้แล้วแต่เนื้อที่ที่เราจะทำ
นะครับ ไม่มีกำหนดนะครับว่าจะต้องกว้าง
ค่ะ ใช่
เท่าไหร่
แล้วแต่เราว่าเรา
แล้วแต่เรา พื้น
สะดวกอันไหน
พื้นที่ไหน
อ่าพื้นที่เล็กเขาก็จะทำเล็ก
ครับ
บางคนเขาก็จะมีนิดๆเขาก็ทำช่องเดียว แต่
นะครับ
อันนี้ลูกค้าก็มาจากไกลๆเยอะนะ
อืมนะ
จากสวนเสือ จากไหนๆเขาก็มาเอาที่นี่กันเยอะ
สวนเสือศรีราชานู่นเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห
สั่งประจำเลยที่ที่ทำนี่ก็สั่งต่อจะสั่งทุกงวดเลย
ครับ
แล้วก็แถวหนองน้ำซากแถวบ้านนี่ก็มี เขาจะสั่งกันอยู่
อืม นะครับผมอาชีพนี้ผมว่าดีเลยนะครับเท่าที่ผมเข้ามารับชมหรือว่าสัมผัสนะครับท่านใดที่สนใจนะครับผมที่ชอบนะเอาที่ชอบเกษตรนะครับผม
ค่ะ
ลองโทรมาสอบถามดูนะครับลองโทรมาสอบถามดู
เนี่ยก้อนหนึ่งมันก็ออกดก
เพื่อเป็นไอเดียหรือแนวทางในการทำ อาชีพเสริมนะครับ ออกเยอะนะครับเนี่ย
ออกน่าภูมิใจอ่ะ
<laughs> ถ้าออกขนาดนี้หมดนี่นะครับพี่ๆ
เออแหมเขาต้องผัดเขาต้องผัดกันเนี่ยตอนนี้หยุดตอนนั้นออกเขาจะผัดกันเรื่อยๆ
ลองคิดดูนะ เออ นะครับ
ซึ่งมีตัดทุกวันไง
นะคุณแม่นะ
ค่ะถ้ามันออกพร้อมแล้วตัดทีเดียวมันก็จะไม่มีตัดทุกวัน
มันก็ต้องสับกัน
ค่ะตัดกันออกก้อน
อ๋อ แม่แล้วแล้ว เชื้อเห็ดเนี่ยครับเราก้อนหนึ่งเนี่ยเราต้องระวังเรื่องเชื้ออะไรบ้างครับที่ที่จะมาทำร้าย
มันจะมีอยู่ก็ประมาณเขาเรียกอะไรไรไข่ปลา
ครับ ไลไข่ปลา
ค่ะถ้ามันลงเนี่ยมันจะกินก้อนแล้วก้อนมันจะเสียมันจะปุยไปเลย
อืมนะครับ
ค่ะอันนี้เราก็ต้องดูแลนิดนึงส่วนใหญ่เขาแล้ว เวลาหยอดเชื้อเนี่ย
ครับ
ฝนตกหรือว่าลมแรงๆเขาจะไม่หยอด
อ้าวนะครับพี่พี่
เพราะว่าของพวกเนี้ยมันจะมามันจะมากับกับลมกับฝน ค่ะถ้าเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยหยอดได้ร้อนสบายทำได้เลยปกติ
ครับ
ค่ะแต่ถ้าฝนมาลมมาช่วงที่เราทำก้อนเนี่ยเราจะไม่สามารถหยอดเชื้อได้ เราต้องพัก
อืม แล้วถ้าแล้วถ้าเรามาวางในโรงเรือนอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเจอเราต้อง
เราต้องรีบรักต้องรีบรักษา
จัดการยังไง
เพราะว่าเรื่องการรักษาก็มันก็ไม่ได้รักษาถ้าถ้า มันก็รักษาไม่ยากหรอกเราจะใช้อะไรเซฟฟิน
เซฟฟิน
ค่ะตัดดอกทิ้งให้หมดเลย
นะครับ อืมนะครับผม
ตัดดอกทิ้งหมดเลยแล้วก็อะเซฟฟินฉีดหน้าก้อน
เซฟฟินฉีดหน้าก้อนนะครับพี่พี่
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าแต่เรา ก่อนที่เราจะฉีดเราก็ต้องตัดดอกทิ้งให้หมดเลยนะตัดออกขายหมดเลย
ครับ อ๋อ
ไม่ให้เหลือเลยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ากินแล้วมันจะไม่ดีใช่ไหม
ครับครับ
เพราะให้ให้โล้นให้หมดเลยเงี้ยให้โล้นเลยแล้วก็เซฟฟินละลายน้ำแล้วก็ฉีด
ฉีดพ่นไปเลย
พ่นเลย
ทั้งโรงเรือน
ทั้งโรงเรือนเลย
โอ้นะครับผม
มันต้องแต่มันจะไวนะอันเนี้ยต้องรักษาให้ทันถ้ารักษาไม่ทันก้อนก็เสียนะ
มันลามเลยใช่ไหมแม่
ใช่มันลามมันไปเร็วอยู่ก้อนนี้แป๊บแป๊บมันไปเรื่อยเลย
อืมนะครับผม
ค่ะ
พี่ๆท่านใดที่ ที่เจอปัญหานะครับผมนะครับแบบนี้ อ่าชื่อตัวยาอะไรนะครับเมื่อกี้
เซฟฟินเซฟฟินที่เขาไว้โรยมดอ่ะ
เซฟินนะครับ นะครับผมคุณแม่อันนี้ใช้ใช้แล้วเห็นผลเลย
ค่ะ ค่ะก็ได้เห็นผลอยู่มันก็หายอ่ะ
ครับผมเห็นผลนะครับเซฟินนะครับพี่
ค่ะ ต้องตัดตัดดอกทิ้งก่อน ตัดดอกทิ้งหมดเลยตัดออกขายหมดเลยดอก
ๆครับ
เพราะว่าเราฉีดยาแล้วเราจะตัดไปขายไม่ได้ละ
อืม
เราต้องเราตัดทิ้งก่อนเราฉีดยาพอฉีดยาพักหน้าก่อนไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมา
ครับก็ ถ้า ถ้าปล่อยให้ให้มีเหตุก็อันตรายกับ
ใช่
ลูกค้าเนาะ
ค่ะอันตรายกับลูกค้าที่เขาซื้อไปบริโภค
<laughs> นะครับผม
ถ้ากินเห็ดเนี่ยปลอดภัยนะเพราะไม่มียา
ครับแม่
นะเพราะไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไรเลยส่วนใหญ่ที่ฉีดก็จะเป็นพวกกระทิงแดง
เพื่ออะไรครับแม่
ให้มันให้ดอกมันออกกระตุ้นดอก
เอาโหกระทิงแดงกระตุ้นดอกนะครับคุณแม่บอก
เนี่ยอย่างที่มันอย่างที่มันที่เราไว้นานๆถ้าไม่ออกนะก็จะใช้กระทิงแดงผสมกับน้ำ
<laughs> ครับ
ใส่ฮอร์โมนแล้วฉีดเดี๋ยวสองวันดอกก็จะออกแล้ว
โอ้โห อันนี้สูตรลับหรือเปล่า
เพราะไม่แล้วเราไม่ต้องไปใช้ มันทำเห็ดมันมันดีอย่างคือเราไม่ต้องไปใช้ยาพวกสารพิษกันมันลงแมลงอะไรเงี้ยมันอันตราย
<laughs> ครับครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่ฉีดกันก็จะมีแต่กระทิงแดง <laughs> กระทิงแดงเอ็มอะไรงี้ได้หมด
เห็นผลเลย
เห็นผลแป๊บเดียวออกเลยดอก
อืม <laughs> อ่านะครับแล้วอัตราส่วนผสมอะไรยังไงบ้างครับหรือว่า
ก็น้ำถังนึงที่ก็ใส่แค่ขวดเดียวถังสองร้อยลิตรอ่ะ
ครับ
ก็ใส่กระทิงแดงขวดเดียวเอง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เปลืองอะไรเลยลงทุนน้อย
ลงทุนสิบบาทนะครับกระทิงแดง เออนะครับผม อ่ะน่าจะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่ให้ความรู้กับเรานะครับและก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ช่องเกษตรพาเพลินนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องเกษตรพาเพลินด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมที่สวนไหนหรือฟาร์มไหน นะครับฝากติดตามด้วยครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ